สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการติดตั้งฟิล์มบราวฟุ้งในรถ Honda เอช อาร์ วี นะครับ วันนี้ลูกค้ามาเลือกนะครับ ติดตั้งฟิล์มบราวฟุ้งเนี่ยบานหน้าเนี่ยเลือกความเข้มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กระจกส่วนที่เหลือรอบคันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ให้ดูก่อน นี่นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านหลังก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มตัวนี้จะเป็นนาโนเซรามิกนะ ส่วนผสมของประหลอดจะมีน้อยกว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ แล้วก็คุณสมบัติป้องกันรังสี ยู วี ป้องกันความร้อน ไอ อาร์ เนี่ยได้เยอะกว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปนะครับ เรามาดูส่วนด้านในกัน นี่นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้านี่ใสเคลียร์มองชัดเจนเลยนะครับ ได้กลางวันกลางคืนไม่ต้องกลัวมองไม่เห็นเลยนะ นี่นะครับ ใสๆเคลียร์ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ด้านข้างนี่นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หน้าหลังนะครับ ด้านหลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เลย ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจอยากจะติดฟิล์มอย่างนี้บ้างนะครับ ก็ติดต่อมาหาได้นะครับ รายละเอียดทิ้งไว้ด้านล่างอยู่แล้ว สวยๆดีๆอย่างนี้นะครับ กับฟิล์มคุณภาพจากเยอรมันแบรนด์บราวฟุ้ง ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับ รายละเอียดทิ้งไว้ให้อยู่แล้ว โอเคครับ ไว้ครั้งหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ